ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่สิบหกเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็ทุเรียนผมก็ เนี่ยครับเพิ่งจะตั้งตัวติดนะครับสำหรับต้นแคระราคาถูกๆนะครับ ครับต้นละสี่สิบบาทแล้วก็ ข้างล่างก็ได้ เสริมขานะครับสำหรับต้นนี้ เป็นหมอนทองครับสามต้น ครับก็ วันนี้ตั้งแต่แปด นาฬิกา สิบห้านาทีนะครับโดยประมาณนะครับ เสียงปืนใหญ่ก็ดัง จนป่านนี้นะครับ ถี่ยิบเลยครับ เสียงดัง ขนาดอยู่ห่างประมาณ เก้าสิบโลนะครับ ก็ได้ได้ยินเสียงถี่ขึ้นนะครับสำหรับช่วงนี้ ครับช่วงนี้ก็เวลาประมาณ เก้าโมงห้าสิบนาทีนะครับ ครับก็ทุเรียนผลกระทบนะครับ จากลมแรงนะครับ ครับช่วงนี้ก็มีอากาศเย็นเข้ามาบ้าง แต่ไม่หนักมากนะครับสำหรับอีสานตอนใต้ ครับก็ แตกยอดต่อเนื่องอยู่นะครับ ครับเป็นผลกระทบของลม นะครับก็ ช่วงนี้ก็ แตกยอดต่อเนื่องนะครับ ครับสำหรับชายแดนนะครับก็ ขอให้พี่น้องทุกท่านปลอดภัยนะครับ ทั้งทหารและชาวบ้านผู้อพยพนะครับ ก็ วันนี้ก็ถือว่า หนักหน่วงมากนะครับ ตามที่เราอยู่ ห่างจากชายแดนห้าสิบโลเสียงก็ ดังถี่ขึ้น ขึ้นมากเลยนะครับ ก็ชมบรรยากาศนะครับ ด้านนี้ ค่อนข้างจะร่มรื่นหน่อยนะครับ นะครับสภาพทั่วไป นะครับทองหลาง ได้ปีกว่าๆนะครับตั้งแต่ เริ่มทำสวนมานะครับ ครับก็ถือว่า สมบูรณ์และแตกยอดดีนะครับ ครับก็ นะครับ สภาพใบ นะครับถ้าไม่มีหลักช่วยเขาจะเอ็นลงมากนะครับ ผมได้ปักหลักใหม่ๆนะครับ ปักหลักดึง ครับ ก็ ผมเองก็สู้นะครับ ไม่สำเร็จก็ไม่เมื่อก่อนไม่มีที่ดินนะครับเพิ่งมามีที่ดินเป็นของตัวเองนะครับ ก็ได้มาเริ่มต้นใหม่ ฮะนะครับ เป็นต้นพันธุ์ดีที่มาทาบกับ ต้นเพาะเมล็ดนะครับ นะครับ ต้นเพาะเมล็ดเขาจะโต โตมากเลยครับ สุดแขนเหยียดนะครับ ความสูง ก็ต้นพันธุ์ดี เอามาทาบเอานะครับ ก็ชุดนี้ก็ถือว่าต้นพันธุ์ราคาถูก ครับก็ นะครับ ต้นนี้ ผมไม่ได้เลาะกิ่งล่างออกนะครับสภาพ นะผิว ลำต้นเขาจะออกน้ำตาล นะครับไม่ถึงขั้นดำ นะครับทำเพื่อหาประสบการณ์นะครับ ก็ถือว่าผิวพรรณเขาสวยนะครับสำหรับต้นนี้ ครับนอกนั้นผมจะเลาะกิ่งล่างออกนะครับเนี่ยสำหรับกิ่งล่างนะ นะครับก็ คอยโอกาสดู ให้เขาพอผ่านหน้าแล้งไปนะครับ อ่า ก็กำลังจะแตกยอดนะครับสำหรับต้นนี้ <coughs> ขออภัยครับ ครับก็ สำหรับต้นนี้ก็นะครับยังไม่ได้ เอาต้นเพาะเมล็ดออกนะครับ ครับ นะครับสำหรับน้ำดำ เริ่มได้ยอดนะครับ ครับก็ มาชมต้นนี้นะครับที่ผมแต่งสูงอย่างเดียวครับ นะครับ ต้นนี้เป็นต้นพันธุ์ดีนะครับ ครับก็ นะครับใบใหม่ ครับก็แตกยอดต่อเนื่องดีนะครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็เนี่ยครับ ยอดดีแทบทุกต้นเลยครับ สำหรับกิ่งนี้นะครับ กิ่งที่ใหญ่กว่าลำต้นครับอีกสักพักผมก็ต้องเอาออกแล้วนะครับ ครับคอยอีกนิดหนึ่งนะครับคอยใบเขาแก่ นะครับเดี๋ยวผมก็จะได้เอาออกนะครับ ข้อเสียของน้ำดำ นะครับเลื้อยเลยครับ รถไฟผ่านไปนะครับ คันนี้ไปอุบลราชธานีนะครับเป็นรถไฟสายสั้นหรือว่ารถไฟท้องถิ่น ครับก็ นะครับก็พยายาม นะครับกิ่งนี้ก็เหมือนกันครับกิ่งนี้ ครับสักพักผมก็ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เจอปัญหา ลมแรงแล้วก็ตีใบเสีย อาการใบจะห่อห่อหน่อยนะครับ นะครับ กลางคืน ก็เจออากาศเย็น สภาพดอกสภาพยอดนะครับนะครับ พุ่งดีครับ แต่ว่ากิ่งก้านเขาจะออกสเปะสปะอยู่นะครับ ครับก็แตกยอดแทบทุกต้นเลยนะครับช่วงนี้ นะครับแตกยอดงามมากเลยครับ สำหรับน้ำดำ น้ำดำที่สมบูรณ์นะครับคือรุ่นนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ครับก็มีหนึ่งร้อยยี่สิบกับต้นละสี่สิบบาทที่เขาโละทิ้งนะครับ ครับแต่ยอดดีมากครับ ครับต้นนี้ก็เนี่ยครับ ลำต้นเพาะเมล็ดก็ประมาณหนึ่งนิ้วแล้วนะครับ ที่ ยอดนี้เป็นยอดของ สายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็ ต้นพันธุ์ดีไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับที่ผมมาทาบนะครับเนี่ยครับ ต้นนี้มีอาการใบเหลืองครับ เป็นอยู่สองต้นนะครับแต่ยอดใหม่มาจะเหลืองนะครับตอนที่เขา เล็กๆอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็หายนะครับแต่มันเป็นที่พันหมอนทอง ครับออกอาการใบเหลืองนะครับ นะครับข้าวเขียวช้า ครับสำหรับต้นนี้ก็ได้รวมกันเป็นสี่ขานะครับ ต้นนี้ก็เป็นพันธุ์ดี เป็นหมอนทองครับก็ คอยสักพักหนึ่งก็จะได้เอาลำต้นออกนะครับ นะครับผมแต่งกิ่งจน นะครับเหลือแค่นี้นะครับสำหรับต้นพันธุ์พันธุ์ เพาะเมล็ด ครับก็ นี่ก็ยาวลิ้นจี่ต้นหนึ่งนะครับ ที่มาเสียบยอด ครับช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องลม สำหรับต้นนี้ก็พุ่งดีนะครับ ดูการแตกยอดนะครับกิ่งก้านเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็ นะครับยอด พุ่งแบบ เถาวัลย์เลยนะครับยอดเขา บาดแผล ฮะมีส่วนมากจะเสริมรากหมดนะครับ มีอยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับที่ ปลูกเดียวๆไว้ ครับก็ชมบรรยากาศนะครับเนี่ยทองหลางปีกว่าๆนะครับ สูงประมาณหกเมตรแล้วนะครับ นะครับสภาพสวน ที่สร้างมา ครับถ้าย้อนไปดู คลิปเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วนะเออปีที่แล้วนะครับ สภาพยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ช่วงการเริ่มต้นใหม่ นะครับนะครับ ก็ได้ทองหลางนะครับเติบโตเร็วมากครับ ครับสภาพโดยทั่วไปนะครับ ปลูกประมาณสามสิบต้น ครับ สำหรับด้านนี้อีกด้านที่อยู่ขอบสระนะครับก็เติบโตดีนะครับ กับไว้คลิปหน้าผมจะ เอาขอบสระที่เป็นดินเหนียวมาให้ชมนะครับ ไม้บังลม ก็ แทบไม่มีนะครับ กระทบการ เจอลม ครับบางทีก็นกกินปลาครับมาเหยียบกิ่งหักบ้าง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่มาติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ